เอาละครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเทพอาร์เมอร์นะครับกับผมอาร์มนะครับวันนี้ก็ จะมาเล่นกันนะครับในส่วนของ การ solo rank นะครับลองดูว่ามันจะ work จะแค่ไหนครับสำหรับรูปแบบการเดินเกมของพี่อาร์มนะครับลองทุกคนลองเข้ามาดูกันนะครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
แล้วก็ ทุกคนมีเทคนิคดีๆยังไงก็สามารถแชร์ได้นะครับตอนนี้ก็เราจะ draft ตัวละครตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับ ทุกคลิปเลยนะครับ อ่ะก็จะมีทำ อาร์ วี บ้างนะครับเล่นมิวค่อนข้างเบื่อนะครับ แล้วก็อิ่มตัวนะ มาสำหรับวันนี้ก็มาเล่น อาร์ วี กันนะครับ อนาคตน่าจะ stream เล่นนะครับมาเล่นกันได้นะครับ จังหวะนี้โดนแบนไปเป็นที่เรียบร้อยครับเอลสูนะครับแกร็กเราต้องการแบนมูราทิ้งไปครับ ไม่ต้องการให้คู่ต่อสู้เนี่ยดอดเรานะครับ แผนตอนนี้คือในหัวเนี่ยคือจะจิบไฮยาเตะนะ เพราะไฮยาเตะเนี่ยเป็น offlane ที่ค่อนข้างเก่งนะผมชอบมากในส่วนของการ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
kite และ true damage นะครับ ตอนนี้เพื่อนเราหยิบนาตาย่ามาหนึ่งตัวนะครับ ผมพยายามจะบอกเพื่อนนะว่าผม off นะครับ เพราะปกติแล้วเพื่อนจะไม่กดให้นะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมเล่นหลายตาแล้วเขาจะไม่กดให้ เพราะว่าเขากลัวเราไปแย่งเลน carry นะครับ แต่เราจะบอกเขาแหละว่าเรา off ให้นะครับ จังหวะนี้โดนะครับ โอ้โหอาเลเตอร์กับไวโอนะครับ มาแก้เราค่อนข้างดีนะ อาเลเตอร์ก็สามารถใช้ skill หนึ่งและ ulti จับไฮเตะได้เหมือนกันแล้วก็ก่อกวน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ป่วนจัดเลยแหละนะครับ แล้วก็มีไวโอนะครับ สามารถดอดนะครับไฮเตะได้ ตอนนี้เขาคิดว่าเราเป็นไฮเตะเลน อ่า carry นะครับ อืม รู้สึกว่า เขาจะ poke lane อยู่นะ แต่ตอนนี้คือเลน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มังกรเนี่ยจะเป็นของเทวนาถนะครับ เราจะเป็นเลน dark นะครับ จังหวะนี้วีล่าเข้ามาละ stun สองมี mage สองตัว
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
จะเล่นเป็นอเลเตอร์ roam หรอ mage กลาง วีล่ากลางอเลเตอร์ roam ม้า off ดูทรงและนะครับ ไม่มีทางที่จะให้เลเตอร์มาชนกับเรานะครับ ถามว่ามันชนได้ไหมมันชนได้แหละนะครับ เวลาเราลำคุณให้บิดไปมันก็จับก็แค่นั้นนะครับ แต่มันจะโดนต่อซะมากกว่านะนะ แต่ถ้าเราไม่โดน skill หนึ่งอเลเตอร์นี่สบายนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แต่กลัววีล่านะครับ เพราะว่า skill สองวีล่าป่วนจัดเลยนะ พยายามเก็บ skill สองไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโดนวีล่านะครับ win rate เหลือแค่เจ็ดสิบจุดสามเองนะครับ ลดไปเยอะมากนะครับ เมื่อก่อนแปดสิบนะ แพ้เยอะนะครับ แพ้ติดฮากับเพื่อนๆเยอะนะครับ อ่ายิ่ง rank น้อยยิ่งแพ้ทุกคน เล่นยากกว่า rank สูงอีก เพราะว่า rank สูงมัน ค่อนข้างรู้หน้าที่นะว่ามันควรทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นป่าเอย carry เอยนะครับ
เหลืออีกสิบวินาที
มังกร object เนี่ยเก็บได้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเป็น rank น้อยๆเนี่ย ไล่ฆ่าอย่างเดียว <laughs> นะครับเลนไม่ต้องนะไล่ฆ่าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ มาเล่นนะครับ rank Commander นะก็ ไม่ค่อยได้เล่นนานแล้วนะทั้ง อาร์ วี แล้วก็มิวเนี่ยนะครับมิวเนี่ยเดี๋ยวรอมิวใหม่เปิดเดี๋ยวกลับไปทำมิวนะครับแล้วก็ อาร์ วี ก็จะทำคู่กันนั่นแหละนะครับก็มาเล่นสนุกได้นะครับทำคอนเทนต์นะครับ อ่าสอนเดินเกมต่างๆนะครับนี่ก็เป็นเลน Commander นะครับ ยังต่ำๆอยู่นะก็เพิ่งหยิบฮีโร่อ่า ไอ ดี มาเล่นนะครับก็มี <laughs> เยอะจัดเลยนะครับ สี่ ห้า ไอ ดี นะครับแล้วแต่ บางวันชอบ ไอ ดี ไหนก็หยิบมาอะไรประมาณนี้นะครับ มาสำหรับคนไหนที่นะครับเล่นแล้วก็แพ้ค่อนข้างบ่อยนะครับอยาก ทราบการเดินเกมต่างๆก็ลองดูพี่ก็ได้นะครับเราลองมาวิเคราะห์กันดูนะครับว่า เราเดินแบบไหนนะครับพลาดตรงไหนแล้วก็ พี่จะนะครับทำคลิปเกี่ยวกับการ พากย์นะครับแล้วก็บรรยายไปเล่นไปแบบนี้แหละเร็วๆเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเลยนะครับก็คือตั้งแต่การ draft ตัวละครนะครับจะได้รู้ว่า draft แบบไหนแก้แบบไหนนะครับก็จะพูดไปนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์โอ วี
คนไหนนะครับม
เตีรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ไอเดียเจ๋งๆหรือว่ามีประสบการณ์เจ๋งๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะรับฟังทุกคนครับนะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดหรอกนะครับแต่ว่าเราจะแชร์นะครับประสบการณ์ตามที่เราคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ช่วยด้วย
อ่ะจังหวะนี้นะครับเราเดินมาที่พุ่มหน้าเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะครับว่าออฟเขาจะเป็นตัวอะไรไฮเตะเป็นตัว
ไม่ใช่ความขี้
true damage ตีไป สองสาม ครั้งครับแล้วก็จ่าย skill ไปเลยนะครับจังหวะนี้วอลคอร์ดมั่นใจมากที่จะปิดเรานะครับแต่ ชะล่าใจไปแล้วนายอ่ะเรียบร้อยนะครับ
แดนศัตรูเลย
โดนปิดไป
เก็บไปอีก
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเช็คดูนะครับว่าไฮเตะเนี่ย เราแอบได้เปรียบนะครับของวอลคอร์ดอยู่แล้วนะครับก็คือเกือบทุกเกมอะนะครับ ถ้า offlane นะครับจะเลือกที่จะเดินไคลนะครับกับ ไฮเตะเนี่ยบอกเลยว่าลำบากมากนะครับ แต่ตัวที่ขายได้ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับอย่างอ่า ตัวละครที่ช้าหน่อยแต่ skill แต่เวลสองเนี่ยคือเก่งเลยนะครับอย่างเอมิลี่นะครับ อ่าปา skill หนึ่งมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
slow แล้วก็เตะนะครับบอกเลยว่าสองชุดไฮเตะมีหลับนะครับแล้วก็ถ้าคุณไอบิดไป <laughs> โดนเตะก็หลับเหมือนกันนะ คือมันแรงนะครับเป็นตัวละครที่แรงนะครับแต่เฉื่อยจัดนะครับ ข้อเสียคือเฉื่อยแหละแต่ถ้าได้ทำ damage หรือว่าทำ skill เนี่ยแรงมากนะครับ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อ
จังหวะนี้วอลคอตนะครับเสียให้เราไปแล้วตอนนี้เงินเรานำวอลคอตแล้วนะครับเราพยายามคลายดอทวอลคอตได้เลยนะครับทำให้เขาเจ็บ นะครับ เคลียร์ก่อนเติมก่อนเล่นก่อนนะครับจังหวะนี้นะครับหรือว่าจะเล่นแบบดักวอลคอตก็ได้นะพยายามกด off ให้แย่เลยนะครับแล้วก็ค่อยลงไปเล่นเลนกลางนะครับพยายามช่วย mage ด้วยนะครับพยายามอ่านตรงกลางดูนะว่าถ้าไม่มีใครอยู่อ่ะเราสามารถลงกลับไปรับได้นะครับ กลับแล้วอ่ะถ้า เลน off เขาเจ็บนะครับเลน off เขาตายเนี่ยเราสามารถลงไหลไปเล่นเลน carry ได้เลยนะครับ แต่จังหวะนี้นะครับผมจะเลือกรับเลนกลางแล้วก็กลับเลนนะครับเพราะว่า ทางด้านล่างเนี่ยแตกค่อนข้างเยอะนะแล้วทีมเราแอบได้เปรียบนะครับจากด้านล่างนะครับจังหวะนี้รีบกลับไปเลยนะครับ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
การเลือกกลับมากันป้อมกลางเนี่ยถามว่ามันดีไหมครับในจังหวะที่เทียบกับ wave creep อะพอผมรับ wave กลางครับ wave บนแทบไม่เหลือเลยเหลือตัวเดียวนะครับ แต่สิ่งที่ดีคือป้อมกลางยังคงอยู่นะครับมันทำให้เราเนี่ยสามารถคุมพื้นที่ได้ดีขึ้นนะครับจังหวะนี้ม้าจะ skill สองแต่เราไม่พยายามหลบ skill สองเท่านั้นแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับแค่นั้นเลยนะครับ ถ้าคิดว่านะครับวอลคอร์ด skill โดนให้พยายามใช้ skill สองเราหลบนะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่าย
วอลคอร์ดไปก่อนจังหวะนี้ใครได้นะโอ้โหแชทเข้านะผมอยากเคลียร์แชทก่อนทุกคนนะครับ ตอนนี้ก่อกวนผมจัดเลย โอเคเดี๋ยวขอพี่แชทก่อนครับแล้วก็นาคอร์ด ตีมังกรอยู่น่าจะได้นะมาคอร์ด วอลคอร์ดหายทุกคนนะครับจังหวะนี้ไม่เติมนาคอร์ดอย่างแน่นอนนะครับถ้าเขาอยู่ในพุ่มใกล้นาคอร์ดเขาจ่าย skill ใส่มังกรไปแล้ว แต่ผมคิดว่ามันจะอยู่ใกล้เรานี่แหละนะครับ เอาไงอยู่ไหมวะนี่ไงเผยตัวมาแล้วโอ้โหโดน skill สองไปนะครับหายไป โอ้โหเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับจังหวะนี้เราสู้ได้นะขายไปครับแล้วก็ ultimate เฮ้ย เรียบร้อยลำขึ้นมาไม่ทันหรอกนะครับบอกเลย
รวบตัว
ในจังหวะเมื่อกี้ low จัดเลยคุณควรขึ้นมาตั้งแต่บุคคุณโดนผมไขแล้วนะครับขึ้นมาวิ่งเลยนะครับไม่ก็วิ่งปัดดาบใส่ผมก็ได้นะครับ แล้วพอผมใช้คุณในบิดไปคุณก็
ๆดีจากนินจามีราคามหาศาล
แชนติส่วนเป็นอมตะเลยนะครับน่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะ เพราะว่าเขามี skill ด้วยดีนะครับแต่ว่า ถ้าเราเฝอสู้นะอาจจะล่วงได้นะถ้าว่าเขายื้อได้วิลล่ามาช่วยด้วยนะครับในไฟเมื่อกี้นะครับ
เอาไปกิน เร็วขึ้น
แต่เขาเลือกที่จะขึ้นมาวิ่งนะครับมันไม่อมตะนะ
แรงขึ้น
ต้องตอนลงมาอมตะนะครับตอนขึ้นนี้ไม่อมตะแถมไม่ได้ตีเราด้วย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Onslaught.
จังหวะนี้วิล่าลงมาเติมนะครับไม่รู้ว่าวิล่าอยู่พุ่มหน้าหรือเปล่านะครับจังหวะนี้จะไม่เล่นเยอะนะครับ แต่คนไหนที่แบบ skill play สูงอาจจะไปลอกหลอกล่อก็ได้นะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ อ่าแต่ว่าแผนผมเนี่ยจะแบบทำให้มัน safe ที่สุดนะ
ความภักดีจากนินจา
เผื่อคนที่แบบเอ้ยเล่นไม่เก่งนะครับจะมาลองเอาไปเล่นตามนะครับแบบว่า
มีราคามหาศาล
safe safe ดูนะครับว่าเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ จังหวะนี้วอลคอร์ดนะครับพยายามทรงจะจ่าย skill ใส่เรานะครับพยายามอยู่หลัง creep ไว้นะครับให้เขาจ่าย skill สอง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะ ชน creep
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใครได้ให้ใครไปก่อนใครให้เจ็บไปเลยนะครับ จังหวะนี้จะไม่เล่นลึกเข้าไปในป้อมนะครับเพราะว่าเขาจะมี skill สอง ultimate นะครับเป็นอมตะพร้อมกับ skill หนึ่งการ stun นะครับ ป้อมมันจะตีแบบ แรงขึ้นเรื่อยๆนะ
ความรีบร้อน
ดอกแรกไม่เท่าไรหรอกนะครับดอก
ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
สองดอกสามดอกสี่นะครับเริ่มแรงเรื่อยๆเทลบอกว่าอะไรวะดูแลบ้างนะครับบอกต้นไม้ดูแลบ้างนะครับเทลหายไป บ่อยแล้วนะครับ อ่าแล้วก็ป้อมบนตรงนี้นะครับถ้าวอลคอร์ดไม่อยู่มีสิทธิ์ได้นะครับแต่วอลคอร์ดเขาอยู่นะครับจังหวะนี้ผมจะลงไปตัด wave กลางก่อนนะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
นาคอร์ดจริงๆมาตัด wave กลางได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ผมได้เป็นค้อนแหละนะครับ เรียบร้อยไหมไปข้างบน ได้ค้อน slow มาแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ ออกคีอีกสักชิ้นนะครับแล้วก็ออกความโจมตีเร็วอีกสักหนึ่งชิ้นนะครับน่าจะ work แหละนะครับ
ความรีบร้อน ก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
มาตอนนี้ก็เดี๋ยวรอออกเป็นในส่วนของ การเจาะเกราะนะครับของศัตรูนะครับจริงๆมันเป็น true damage แหละนะครับแต่ว่าผลการนะครับได้ความโจมตีนะครับบวกกับการเจาะเกราะไปด้วยนะครับถ้า
ฝากดู buff แดงศัตรูที
ตอนตีนะครับไม่ติด stack นะครับ
ต้องการกำลังเสริม
true damage ก็ยังมีค่าเจาะเกราะเล็กน้อยนะครับได้ช่วยบ้างนะครับ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
เรียบร้อยไหมม้า เฮ้ยตอนนี้มีคนมาช่วยว่ะจังหวะนี้ต้นไม้นะครับ เห็นอ้อยนะครับ เข้ามาที่พุ่มแล้วนะครับ แปลว่าจังหวะนี้ผมจะเล่นเยอะไม่ได้นะครับ
สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจเติมเกมนะครับ Strike World อาร์ พี จี หรือเกมอื่นอีกมากมายนะครับวันนี้ขอเสนอเพจนะครับ Elastic Shop นะครับเป็นผู้ให้บริการเติมเกม มีผู้ใช้งานมากกว่า หมื่น ไอ ดี แล้วนะครับทุกคนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย มีแอดมินนะครับคอย support อยู่เบื้องหลังนะครับก่อนเติมสามารถสอบถามแอดมินได้ก่อนนะครับว่าจะเติมจำนวนยอดเท่าไหร่นะครับตรงนี้มีบริการให้นะครับที่สำคัญนะครับเติมถูกกว่าระบบเกมอย่างแน่นอนนะครับคนไหนที่สนใจเติมเกมนะครับอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
จังหวะนี้ม้าม้าพลาดแล้วนะครับ มีไวบิดเข้ามาช่วยจังหวะนี้นะครับ ultimate เรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โห ไวบิดนะครับเป็นผู้ปิดไปนะครับ ใน fight นี้นะครับ เก็บสกอร์ไปเรียบร้อยนะครับจังหวะนี้นาครอสพยายามที่จะ ปิดนะครับมังกรต่อนะจังหวะนี้ไวโอมาครับ เราจบป้อมไม่ได้ทุกคนนะ วิวิล่าเข้ามาข้างล่างครับเรียบร้อยนะครับ นาครอสได้ ได้วิล่าด้วยเป้า จังหวะนี้สามไม่น่ารอดนะครับ แล้วก็เล่นบนนะครับวนกลับไปกันแหละนะครับจังหวะนี้คือถ้ามี ulti เดี๋ยวผมอยากขึ้นจรวดไปแล้วก็ลำไวโอเลยนะ เพราะว่าไวโอมันมีแค่ skill slow ครับ ไม่มี stun นะ มีกิ้งนะครับ มี slow แล้วก็มียิงปืนใหญ่นะครับ แต่เราต้องการที่จะมี ultimate ก่อนเล่นนะครับตอนนี้ ตอนนี้หมาอยู่กลางนะครับ พยายามสังเกต map เล็กให้ดีนะครับ เราจะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ รู้สึกว่ากลางเยอะนะครับ นาคอสควรที่จะไปทำเลนมากกว่าที่จะ มาเล่นแบบนี้นะ เอาจริง เอาจริง โอ้โหอมตะอมตะอยู่อมตะอยู่ ปล่อยเลยนะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราเจ็บแบบเนี้ยนะครับ เราออกมาเล่นทำเลนดีกว่านะ คือใน fight เมื่อกี้เรารับ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เราปล่อยให้เพื่อนนะครับทำต่อไปเลย เราไม่ต้องไป หิว kill นะ คือแบบว่าจริง ๆ แล้วอะถ้า คุณเล่นแบบสนุกเล่นกันเองไม่ซีเรียสดาวเนี่ยก็เล่นได้นะครับหิว kill ก็เก็บ kill ไปนะครับ แต่ถ้าอยากได้ดาวจริงๆมันไม่ได้ควรแบบนั้นนะ คือนักแข่งเขา สกอร์ไม่ได้สวยนะครับ ก็คือได้สองตัวสามตัวเองนะครับฆ่ากันแต่ว่าจบบ้านได้มากกว่านะครับ จังหวะนี้ก็ป้อมนี้น่าจะเป็นของเราไปไม่ยากนะครับ จังหวะนี้มีคลิปมาเติมแล้วนะครับหนึ่ง wave น่าจะเอาให้แตกเลยทุกคนนะครับ แล้วก็เทวนาร์นะครับ ได้ป้อมกลางไป จังหวะนี้ตัดแดงอ้อยไปเลยครับ แล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ wave บนนะครับจังหวะนี้อ้อย กำลังเกิดแล้วนะครับจังหวะนี้ต้องรีบเคลียร์นะครับ วอลคอร์ดออกการเวทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น่าจะมี damage กับค่าเกราะนะครับ ที่เยอะขึ้นแล้วนะครับ สามารถต้าน นาตายาได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับ แล้วก็ สำหรับเราเนี่ยยังตีวอลคอร์ดเข้าอยู่นะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยนะครับ แต่ว่าจะได้ค่า พี มานิดนึงนะ จังหวะเนี้ยวอลคอร์ด skill พลาดมานะครับอุ้ยมีคนมาช่วยว่ะรีบออกเลยทุกคน เอช พี เกือบหมดดีเด้งเลือดทันนะครับ ใช้คุไนบิดออกมาครับ จังหวะนี้เกือบแห้งนะครับ บอกเลยว่ามีอะไรต้องใช้ให้หมดนะครับจังหวะนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็กลับไป regen นะครับ
เร็วขึ้น
รู้สึกว่าป้อมบนเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วนะทุกคน
แรงขึ้น
เพราะว่ามีวอลคัตนะครับเข้ามาทำ
ดุดันขึ้น
damage ใส่ป้อมได้นะครับ แล้วก็วีล่าเนี่ยรอ skill ใส่นะครับอยู่ที่พุ่มนะครับ จังหวะนี้ต้องหวังพึ่งนาคอตนะครับ ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้นาคอตเข้าไปที่เลน off นะครับแล้วก็จ่าย skill นั่นรู้สึกว่าจะลำแล้วนะ
ความภักดีจาก
แล้วออกมาครับมีเลเตอร์เข้ามาพร้อมที่จะจับนะครับ แต่ว่าการป้อมไม่ได้นะครับ ก็ออกมารอดนะครับ ยังดีนะที่นาคอตรอดนะครับ จังหวะนี้ wave ชนนะครับที่เลน off นะครับ ผมไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเพื่อนตอนนี้ได้นะครับเดี๋ยวจะพยายามลองวิ่งไปดูนะครับได้หนึ่งตัวเป้านะครับวีล่าออกไปนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวเลเตอร์นะครับมีวีล่าวิ่งไปเลน off นะครับจังหวะนี้คู่นายบิดเก็บมาได้ไปเรียบร้อยครับหนึ่งตัว ยังมีคลิปนะครับ ไหลเข้าไปที่ ป้อมเราอยู่นะ เป็นคลิปจากการเรียกนะครับ passive นะครับ จังหวะนี้เลนล่างมีอ้อยหนึ่งตัวครับจังหวะนี้เราเลือกที่จะปิดดานแล้วก็ปล่อยนะครับ มังกรเลนล่างนะครับ ไม่รู้เพื่อนที่ถือจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ
แรงขึ้น
ถ้าปล่อยเลนล่างก็ถือว่าสวยโอ้โหติดคือนะครับ
ดุดันขึ้นอีก
จังหวะนี้นาครอดเข้าไปเก็บไวโอเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็พยายามตัด off นะครับ object ศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ
ใช
แล้วก็
่
ไปนาคอดเลนบนเพื่อนนะครับเคลียร์เลนมาเลยนาคอดไปผมไม่ไปนะครับ ให้เขาเคลียร์ดีกว่า ถ้าเราวิ่งไปเราไม่ทันเขาหรอกนะครับ วิ่งไปคือมันจบแล้ว ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ จังหวะนี้คือจะขึ้นบ้านยังไงนะครับ ลองดูเทวนาถเป็นตัวละครที่ตีบ้านได้นะ จังหวะนี้ผมพยายามล่อตัวนี้ให้นะครับหนึ่งตัว จ่าย ulti ไปครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ kill วีล่าเป็นที่เรียบร้อยครับ จากการคู่ในบิดรอบนี้นะครับ ออกมานะครับม้ายังไงม้ามีอมตะนะครับร่วงนะครับโดนนาคอดเก็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นาตาย่าเราโรจัดเลยนะครับ อาจจะโดน skill เดียวตายได้นะครับ อ้อยกำตามนาตาย่าไปแล้วนะครับ นาคอดจะยังไงนะครับ มีอาร์เรเตอร์นะครับที่ช่วยจับนาคอดได้นะครับ นาตาย่าโดนปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่รอดนะ จังหวะนี้มังกรเราเข้าป้อมครับ มีโทนัสอยู่กับเรานะครับ น่าจะได้ป้อมนี้เป็นที่เรียบร้อยได้ไม่ยากนะครับ จังหวะนี้ เราพยายามเคลียร์ wave ให้สูงครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นเลนล่างครับ เลนมังกรนะครับ จะปล่อยนะครับเลนลัก
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
dark สิบห้า ใกล้จะเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเคลียร์ dark สิบสองหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ รอปิด dark สิบห้าให้ได้นะครับ พยายามคุม dark แล้วนะครับ หลังเกมนะ
ใช
หลังเกมนะครับ object มีผลกับเรามากๆนะครับ
่
เหมือนมีฮีโร่หกตัวนะ อะไรประมาณเนี้ยคือมันช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะครับ เหมือนมีตัวโล่ตัวหนึ่งอะที่มาช่วยนะครับ คือมันทั้งอึดนะครับ แล้วก็ตีป้อมแรงด้วยนะครับ
ถูกโจมตี
แล้วก็นะครับถ้าเป็น dark ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะไม่มีมังกรออกมาเนาะแต่ว่ายังมีมันม่วงนะครับที่ช่วยนะมันม่วงเนี่ยเก่งจัดเลยนะบอกเลยว่าตีแรงนะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
มากๆนะครับ carry เนี่ยบอกเลยว่ามีครึ่งหลอดได้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีให้เห็นแน่นอนนะครับ จังหวะนี้พยายามนะครับตัดมังกรแสงนะครับ เพื่อเอา passive ในการโจมตีศัตรูให้ได้แรงที่สุดนะครับ มีอุ้ยมีตัวมาลัดเราอะเรียบร้อยอ้อยมาแบบนี้ panic นะครับไปโอเจ็บนะครับจังหวะนี้อาร์เตอร์มาเราไม่ให้อาร์เตอร์จับนะครับ พยายามคู่ในบิดแล้วก็ flicker นะครับออกไปนะครับ จังหวะนี้วีล่ามาโดนอาร์เตอร์ โหยมันเยอะจัดเลยทุกคนจังหวะนี้นาคอสเข้าไปโดนอ้อยมานะครับจังหวะนี้ วอลคอร์ดไปหลอยนะครับเลนนั้นแล้วนะครับทุกคนเราไม่สามารถที่จะไปช่วยเพื่อนได้นะครับใน turn นี้นะครับ โอ้โหวอลนี้คือไปไม่ได้ทุกคนนะครับเทวนัทจะไปช่วยนะครับจังหวะนี้เทวนัทน่าจะโดนซีซีเยอะมากนะครับจังหวะนี้ออกมาก่อนนะ ใจอยากไปช่วยไวบิดมากนะครับแต่ว่าโดนนะครับเยอะเกินไปนะครับ ไวบิดบอกผมหมดนะจริงๆผมเห็นคุณตั้งแต่แรกก็แหละนะครับมันน่าจะไม่ได้เหลือแล้วแหละนะครับ มันน่าจะถอยตั้งแต่ฝ่ายนั้นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเรายังไม่ปิดอเลเตอร์เราจะเจอ skill อเลเตอร์กวนตลอดเวลานะครับ มันไม่เหมาะเลยจังหวะนี้มายังไงนะครับผมเป็นห่วงเทลมากนะครับจังหวะนี้จะคูในบิดช่วยนะครับแต่ว่ายังไหวกับวอลขาดนะครับสำหรับเทวนาถนะครับ
ไม่ใช่ความขี้ขลาด
จังหวะนี้เรียกนะครับเครื่องบินมาทำลายป้อมเรานะครับเรียกโดรนมานะครับเราพยายามเคลียร์กลางครับตรงนี้เคลียร์กลางได้สำเร็จนะครับลองดูเลนล่างนะครับเทวนาถจะกำลังดันไปต่อยังไงนะครับ บอกเลยว่า เอช พี น้อยมากนะครับจังหวะนี้ต้องพึ่งนาคอสเยอะหน่อยในการทำเลนนะครับ ตรงนี้คือต้องพึ่งเพื่อนๆนะครับว่าเข้าใจเลนแต่ละเลนหรือเปล่าครับแต่ถ้า
ไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
ทุกคนเข้าใจนะครับหน้าที่ของตัวเองผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ยากอะไรจังหวะนี้เลนกลางนะครับมีประเด็นอีกแล้วนะครับผมพยายามที่จะดันเลนล่างให้ได้สูงที่สุดนะครับเพราะว่าเราเลือกเล่นตำแหน่ง offlane นะครับจังหวะนี้อ้อยมานะครับผมพยายามไคอ้อยถ้าอ้อยตายอ้อยจะไม่ได้มังกรนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับผมคุณนายบิดปิดอ้อยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เราพยายามดันเลนล่างให้มันสูงนะครับเพื่อที่จะทำการให้ศัตรูเนี่ยส่งคนมากันเลนล่างนะครับแล้วเราจะได้ Dark นะครับสิบห้าแบบฟรีๆเลยนะครับตอนนี้เป็น Dark สิบสองนะครับ Dark สิบสองกับ Dark สิบห้าทำเหมือนกันเลยนะครับดันเลนตรงข้ามที่อยู่กับ object ที่เราจะเอานะครับให้สูงๆนะครับ เราจะได้ทำการนะครับ มีเวลาและก็มีกำลังพลเนี่ยเยอะกว่าศัตรูนะครับถ้าศัตรูฝืนกันนะครับบอกเลยว่าแตกหมดตี้แน่นอนนะครับ จังหวะนี้มีเวลาหนึ่งตัวนะครับที่ทำการเข้ามานะครับ ส่งวิลล่าเข้ามาก่อกวนกับเราจังหวะนี้ระวัง skill ของวิลล่าให้ดีนะทุกคนนะ skill สองมันมันเล็งอยู่นะครับจังหวะนี้มีระยะมีระยะเออนะครับ จังหวะนี้เราต่อเจ็บนะครับมี slow ด้วยนะขอตามมาปิดโอ้โหคุณนายบิดไปไม่ได้นะครับจังหวะนี้ติดหินนะครับก้อนใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะครับโอเคถ้าเมื่อกี้ flicker อะข้ามหินได้นะแต่ว่าไม่อยากจ่ายครับเห็นแล้วนะคอสน่าจะพอปิดได้นะครับเพราะว่ามัน เอช พี เขาเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
กำลังไปช่วย
จังหวะนี้ออกไตเกิดสลับเคียวครับรู้สึกว่าถ้าโดนอเลเตอร์จับไปเนี่ยผมไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับตีแรงแค่ไหนถ้าไม่ได้เล่นก็จบนะครับ แล้วก็ไกอาก็น่าออกนะ
สูงสุดให้
แต่ขอไตเกิดก่อนแล้วกันนะครับ มันน่าจะแก้อเลเตอร์ได้ดีกว่าไกอาก็พอถ่วงเวลาได้แต่โอ้โหม้ามาจังหวะนี้ยังไง นาตาย่าเรียบร้อยโดน skill หลับไปนะครับแถมโดนลาดมังกรด้วยปะเนี่ยนะครับอ้อยมาลาดมังกรไปเปล่านะครับ นาคอดไม่ได้ออกพนิดนาย ตอนนี้คู่ต่อสู้แตกสามครับพยายามทำเลนแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะโดนล้านมังกรไปนะทุกคนเมื่อกี้นะครับ
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
เอาไงอ้อยมาแล้วอ้อยมานาคอดยังไงได้ไบโอเป้านะครับ ได้ไบโอไหมโอเค นะครับแลกไปที่เรียบร้อยม้าตายหรือเปล่าม้าจะเกิดแล้วนะครับนาคอดร่วงด้วยจังหวะนี้คู่นายบิดไปเรียบร้อยนะครับอเลเตอร์
ไม่ใช่คู่แข่ง
ว่าจะไปแล้วนะครับเมื่อกี้นะ พอทีมันจับเพื่อนเราอยู่นะครับก็ถ้ามันจับใครปุ๊บมันก็หมดแล้วแหละนะครับอเลเตอร์นะครับก็สามารถ ยกเท้าขึ้นมากระทืบมันได้เลย <laughs> มันน่าจะหมดจริงๆแล้วแหละนะครับ แต่ถ้าเขาแบบยังไงอ่ะเขายังไม่ได้จับอ่ะนะถ้าเราลำไปมันอาจจะทำส่งกลวยมาจับเรานะก็คือเล็งเป้ามาที่เรานั่นแหละนะครับ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
แต่ skill หนึ่งของอเลเตอร์ก็ถือว่ายังก่อกวนอยู่นะต่อให้มันจะไม่มี ultimate ในการจับก็ช่างเหอะนะครับแต่ว่าเป็นฮีโร่ที่
เอาไปกิน
กวนนะครับแล้วก็ป่วนจัดเลยนะครับ จังหวะนี้เลือกนะครับมาการเลนล่างนะครับเพราะว่าเลนล่างเนี่ยโดนเยอะแล้วนะครับเออเลนบนนะครับไม่ใช่เลนล่างนะครับ จังหวะนี้เริ่มลนแล้วนะครับเพราะว่าเกมเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
และเลนบนเรายังมีแบบโอ้โหมันม่วงอยู่นะครับแล้วก็ตรงกลางยังไงบาบิด พยายาม save ไว้นะเพื่อน เลนล่างเรายังไม่แตะนะครับเรามีอ่าพื้นที่เยอะกว่านะครับไบโอมาทำลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับพูดไม่ทันขาดคำเลยนะครับจังหวะนี้นาคอส เลือกเล่นแบบไหนเพื่อน นาคอสควรเลือกไปเล่นเลน off นะเพราะว่านายเร็วมากนะครับนายสามารถที่จะมาเติมไฟได้จังหวะนี้ผมปิดวีล่าได้เรียบร้อยครับตอนนี้ตอดบอลคอร์ดครับจังหวะนี้จะโดนเอ้ยเกือบโดนจับมา
ไม่ใช่คู่แข่ง
อเลเตอร์อยู่ตรงนั้นด้วยครับผมกลัวมากเลยอเลเตอร์คือจับแล้วไม่ได้เล่นนะครับจังหวะนี้ผมเสีย skill สองบอก flicker ออกมาแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าไปเล่นต่อได้แล้วนะเพื่อนๆ fight นี้ไม่ควรเล่นนะครับถ้าฝืนเล่นเหมือน fight ที่แล้วนี่คือบอกจบนะ จังหวะนี้คุณรอเพื่อนนะครับคุณรอผมด้วยนะครับจังหวะนี้เรามี สี่ตัวนะครับที่อยู่หน้ามังกรนะครับผมพยายามที่จะไปเติมนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่กับเทลกับนาตาย่านะครับกำลังไปเติมนะตัว damage ล้วนเลยนะครับ
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
แล้วก็ตอนนี้พยายามซื้อเคียวไว้แล้วนะครับรอสับเคียวถ้ามีตังค์ถึงนะถ้าตังค์ไม่ถึงก็สับไม่ได้นะครับแต่อย่างน้อยก็ต้องมีสักหนึ่งพันนะครับถึงจะสับได้นะครับเลี้ยงตังค์ไว้แต่ตอนนี้มีรอยยี่ไม่สามารถสับได้แน่นอนนะครับ
เอาไป
จังหวะนี้ก็ skill นะครับเพื่อที่จะทำการเก็บ stack ให้ฮายาเตะนะครับแต่เพื่อนตีเฉยทุกคนนะครับผมก็ต้องช่วยเพื่อนตีนะจริงๆ
ก่อให้เกิด
ผม ไม่ได้แต่ต้องการได้เว้ยนะครับแต่ว่าต้องการที่จะ เก็บ stack อ่ะโอ้โหโอ้โห วาง skill หนึ่งมาแบบนี้เลเตอร์ผมซวยแล้วนะครับจังหวะนี้รีบบอกเลย ไม่ทันทุกคนนะครับขายของไม่ได้ด้วยไม่มีตังค์นะครับจังหวะนี้ยังไงม้าม้าโดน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 เรียบร้อยนะตาย่าเก็บม้าไปผมติด stack ของ โอ้โหเลเตอร์นะครับแล้วก็จบนะครับตายไปเรียบร้อยนะครับ คือตอนที่ skill ครั้งแรกคือไม่ไม่ได้ต้องการที่จะได้ dark นะแต่ว่าเราต้องการที่จะเก็บ stack ไฮยาเตะให้มันเต็มครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วจะคุณให้บิดไม่ได้นะ แต่ว่าเทลเข้าใจว่าเราต้องการที่จะ ได้ object นะครับก็เลยทำการโจมตี dark ไปเลยนะครับแล้วก็ ฝั่งเราเป็นฝ่ายที่โดนโจมตีนะครับเยอะมากนะครับทำให้เราเจ็บนะครับ แล้วก็เสียเปรียบศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยเข้ามาที่หลังนะครับโดยเลือดเราเหลือตัวละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ได้เปรียบแน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับเหลือนาคอตหนึ่งตัวนะครับไม่รู้จะกันได้หรือเปล่านะครับมีรถสองคันนะครับทางเลนบนนะครับแล้วก็เลนซ้ายมี โดรนด้วยนะครับจังหวะนี้น่าจะไม่รอดนะครับนาคอตล่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับการไม่ทันนะครับก็ประมาณนี้ในกันนะครับสำหรับการเดินเกมนะชอบก็กดไลค์แชร์กดแชร์ครับบ๊ายบาย